You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different? Man, you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable You're responsible. too many obstacles You gotta stop it, yo, you gotta take us though You can't be a pro, no, it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they blocking your vision But no, you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you as long as you're dreaming. ก่อนจะเข้ารับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด s u b สไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับะจะให้อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับชุดบังลมซูเปอร์โอเพนนะครับตัวนี้เป็นชุดหน้าชุดหลังของบังลมซูเปอร์โอเพนตัวนี้เป็นงานสั่งขึ้นพิเศษจากลูกค้านะครับตัวนี้สเปคที่เลือกก็เป็นล้อหลัง17นิ้ว ล้อหน้า19นิ้วนะครับยางที่ใช้ก็จะเป็นของ i r c นะครับยางหลังก็จะเป็นร้อยทับร้อยสิบเจ็ดนะครับยางหน้าก็เป็นเจ็ดสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับสวิงอาร์มก็เป็นสวิงอาร์มทรงสูตรนะครับตัวนี้ <T> เป็นสวิงอาร์มทรงสูตรทรง k t m นะครับตัวนี้ทรงสูตรทรง k t m สเตอร์ก็ใช้เป็นสเตอร์สเปค5 2 0 c n c นะครับดุมที่ใช้ก็เป็นดุมงานอินโดของ k w x นะครับดุมอินโด k w x ลูกปืนโม4ตับนะครับตัวนี้ประคองโซ่ก็เป็นประคองโซ่ทรง k t m c n c เหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แปลงแกนเผาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแกนเผาสําหรับใส่เวฟบังลมนะครับตัวนี้ใช้แกนเผาความโต14มิลมตรครับกึ่งสร้างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ไปถึงที่รถก็จับใส่ประกอบได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็ชุดปั๊มวงปั๊มเบรคจัดให้ครบหมดนะครับแล้วก็วงล้อก็เลือกก็ใช้เป็นวงล้อตัวแข็งเกียร์แข็งนะเอสตองโมดัลคอร์สนะครับตัวนี้มีงานรับประกันครับล้อหน้าก็เหมือนกันครับก็เป็นก้านดำนะครับก้านดาหมุดแดงแล้วก็ ดุมก็ดุมเป็นดุม CNC สีแดงนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนโมสิตับนะครับงานอินโดเหมือนกัน,นครับวงล้อสีเขียวตองโมเตคอร์นะครับยางก็เป็นยางของ IRC นะครับตัวนี้ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ20,000กว่าบาทนะครับชุดนี้ถ้าท่านใดอยากได้ก็สามารถสั่งจัดประกอบได้นะครับหรือว่าอยากได้แยกชิ้นหรือว่าอยากได้เป็นชิ้นไหนชิ้นไหนไปประกอบเองก็สามารถสั่งสั่งได้นะครับเฉพาะตัวสวิงอาร์มก็แยกนะครับ เฉพาะตัวสมิงอาร์มโูกสูตร KTM ตัวนี้นะครับตัวนี้พิเศษนะครับ CNC เก็บท้ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ไม่ใช่เหมือนตัวตลาดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับที่เราสั่งึืนพิเศษ CNC เก็บท้ายให้เหมือนปีใหม่นะครับแล้วก็ถ้าจะใส่บางล้มก็ไปทําการวางหูโชคอีกทีนะครับตัวนี้ก็เฉพาะสมิงอาร์มก็อยู่ที่5,500บาทนะครับสนใจก็กดติดต่อเข้ามาครับอุปกรณ์ทุกชิ้นสามารถแยกได้หมดนะครับ you're never going to make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the you're trying to make it There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?